โปรแกรมจิต ยิ่งพูดชีวิตยิ่งดี ยิ่งพูดยิ่งร่ำรวย จงให้จิตใต้สำนึกของคุณตอกย้ำซ้ำๆแต่ถ้อยคำที่คุณอยากให้เกิดขึ้นกับชีวิต ถ้อยคำเชิงบวก ถ้อยคำที่จะทำให้คุณดึงดูดแต่สิ่งที่ดี เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน วันนี้เป็นวันที่แสนวิเศษ วันนี้ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเสมอ วันนี้เป็นวันที่ฉันมั่งคั่งในทุกๆด้าน วันนี้ฉันดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต เงินทองเป็นเรื่องหาง่ายมากสำหรับฉัน เงินไหลเข้าบัญชีของฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีความสามารถ ฉันฉลาด ฉันทำได้ ฉันเปิดรับโชคลาภแล้วในวันนี้ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นคนหาเงินเก่ง เงินทองเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ใครได้เจอฉัน คนนั้นโชคดี ฉันมีสมองเงินล้าน ไอเดียของฉันผลิตเงินให้กับฉันได้อย่างมากมาย ฉันอยู่ในโลกที่มั่งคั่ง เหลือเฟือ โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ดีและเพียงพอสำหรับทุกคน ฉันมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันเก่งและสุดยอด ฉันมีจิตเศรษฐี ไม่ว่าฉันจะคิดอะไร ฉันจะทำสิ่งใด สิ่งดีๆทั้งหลายเกิดขึ้นง่าย และจักรวาลสนับสนุนฉัน ไอเดียที่ฉันคิดและทำ สร้างเงินให้กับฉันอัตโนมัติ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเรื่องราวที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต ฉันเป็นคนมีความสามารถและเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันเป็นคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันเป็นคนกล้าหาญและฉันมีสมองเศรษฐี ฉันทำอะไรก็สำเร็จได้อย่างง่ายดาย ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดผู้คนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลาและทุกทิศทาง ฉันเป็นคนรวย เงินรักฉันและฉันรักเงิน ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีในทุกๆวัน ฉันเห็นอย่างทะลุปลุกโปร่งว่าฉันประสบความสำเร็จ ทุกๆวันฉันสร้างมูลค่าให้กับผู้อื่น และโลกให้รางวัลกับฉันเป็นความมั่งคั่งมหาศาล ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นยอดคนระดับตำนาน ฉันเป็นนักผลิตไอเดียเงินล้าน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันมีจิตที่ยอดเยี่ยมและทรงพลัง ทุกวันฉันเก่งขึ้นทุกทิศทาง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง ฉันชื่นชมคนรวย เพราะฉันก็คือคนรวย เงินของฉันทำงานหนักเพื่อฉัน และทำงานให้ฉันมากขึ้น สมองอัจฉริยะของฉันคิดหาหนทางให้กับเรื่องราวที่ท้าทายได้เสมอ ฉันเต็มใจเปิดรับเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาในชีวิต ฉันมีสมองเศรษฐีและคู่ควรกับเงินร้อยล้าน ฉันดึงดูดโชคลาภเข้ามาทุกทิศทาง ฉันสวยจากภายในสู่ภายนอก ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน วันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ดีของฉัน ฉันมั่งคั่งและร่ำรวย ปีนี้คือปีทองของฉัน ฉันคิดทำสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นเงินเป็นทอง ฉันทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาง่ายดาย ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ และเงินกำลังเดินทางมาหาฉันอีกมหาศาล ฉันขอบคุณความร่ำรวยที่ฉันได้รับ เพราะฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย ฉันโฟกัสที่การพัฒนาตนเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันพัฒนาตนเองให้คู่ควรกับเงินทุกจำนวน ฉันมีเงินมากพอที่จะจ่ายให้กับไลฟ์สไตล์ที่ฉันต้องการ ฉันโชคดีด้านการเงิน เงินทองมากมายเดินทางมาหาฉันจากทุกทิศทาง ฉันร่ำรวยในทุกเศรษฐกิจ เพราะฉันมีสมองเศรษฐี ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการงาน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการเงิน ฉันเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงฐานะด้านดีให้กับครอบครัวของฉัน ฉันเป็นอภิชาตบุตรที่พ่อแม่ภูมิใจในตัวฉัน ครอบครัวของฉันร่ำรวยขึ้นเพราะฉัน ฉันมีอิสรภาพในชีวิตและฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่สุขภาพแข็งแรงและมีความสุข ขอบคุณ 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 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ